แต่แทนที่เขาจะกลายเป็นฮีโร่กลับโดนเยาะเย้ยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ ตัวเลขขนาดนั้นมันชัดเจนจะตาย
เพราะมันไปขัดกับทฤษฎีไมแอสมาที่เชื่อว่าโรคเกิดจากอากาศเสียไม่เกี่ยวกับมือสกปรกเลย และที่เจ็บปวดกว่าคือ การบอกว่าแพทย์ชั้นสูง เอาเชื้อจากศพมาติดคนไข้ เท่ากับเหยียบศักดิ์ศรีเขาเต็มที่ค่ะ
ถึงขั้นมีคำพูดติดปากเลยนะครับว่า มือสุภาพบุรุษย่อมสะอาดเสมอ
ใช่ค่ะ แล้วบวกกับความเป็นคนนอก หมอฮังการีในเวียนนาทำให้เขายิ่งถูกต่อต้านหนัก สุดท้ายเขาไม่ได้ต่อสัญญาต้องกลับบ้านเกิด
ที่ฮังการี วิธีล้างมือของเขาก็ได้ผลจริง ได้รับการยอมรับถึงขั้นเป็นศาสดา แต่ในใจก็ยังเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ
ท่านพยายามเขียนหนังสือและจดหมายเปิดผนึก เรียกแพทย์ที่ไม่ล้างมือว่าฆาตกร ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ยิ่งดูเหมือนคนบ้า
จนสุขภาพจิตย่ำแย่ลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และโศกนาฏกรรมที่สุดก็มาถึง ปี หนึ่งแปดหก Semmelweis ถูกเพื่อนร่วมงานล่อลวงไปสถาบันจิตเวชพอเขาพยายามหนีก็ถูกผู้คุมทำร้ายจนมือเป็นแผลติดเชื้อ และเสียชีวิตด้วยภาวะโลหิตเป็นพิษ เซปซิส โรคเดียวกับที่เขาพยายามต่อสู้มาตลอดชีวิตค่ะ
โอ้โห